ไปไปเยอะไหม
พี่ชัยนะ
อิฐบล็อกที่เอาไปวันนั้นเยอะไหม
นะคะ พี่บิ๊กบูสวัสดีค่ะพี่
ที่เอาไปจากจุด
S A M สวัสดีค่ะ
กองอ่ะ
กดให้เราจะมอมน้องแอนโอเค
สามพี่หนูนากี่ก้อน
น้องฟางโอเคหรือยังคะหม่อมน้องฟางไปโรงเรียน
มาหมดแล้วบ่ พี่หนูนามาหมดแล้วบ่
ป้าเขาเขาป้าไป
แล้วค่ะนะคะ
เอาเอาไปจากบ้านอันนี้สาม
พี่บีโวสวัสดีจ้านะคะ สวัสดีค่ะ
เออ ป้าป้าไปอยู่นั่นเนาะ
หน้าบ้านผมมันอีกสิบ
แอนทานข้าวยังจ้า
หกอัน
ไปไปดูของบ้าน
สั่งสาม
ป้าไป
สิบก้อน
หนูนา
แล้วยังไม่ได้
หกอัน
ไปดูหน้าบ้านหนูนา
ทานข้าวเลยค่ะแอน
เพราะต้องเอา
หน้าบ้าน
อดค่ะ
กลับมาให้แก
นะพอดีเป็น
ก่อน
เอาเลยไปเอาเลย
รอบเดือนเนอะนะคะก็นะคะ
ครับ
เอาเลยเขาแค่ไป
เหมือนเหมือนรู้สึกไม่หิวข้าวค่ะมันมันปวด
ภารกิจตอนนี้นะฮะ ลุงพลให้ยูทูบเบอร์นะฮะ ช่วยกันซ่อมเก้าอี้นะครับ ที่เป็นเก้าอี้ เป็นรางยาวสี่ตัวนี่นะครับผมนะฮะ
ตัดออก
สีฟ้านะครับนะฮะ
เสียเวลาเวลาอู้
นะให้แล้วเสร็จก่อนลุงพลกลับมานะตอนนี้ลุงพลออกไปซื้อกระเบื้องนะฮะข้างนอกนะครับลุงพลไปซื้อ
เอาตั้งกับตัดเล็กตัวนี้ยังสิง่ายกว่าหา
ของอยู่นะฮะ
A R U N นะคะที่
ตัดออกมันเสียเวลาเวลาอย่างมันเชื่อมเลย
นะมีการกำหนดเวลาไว้แล้วนะฮะให้แล้วเสร็จก่อนที่ลุงพลจะกลับเข้ามานะมา
จากประเทศญี่ปุ่น
ตัด
ลุ้นนะฮะว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ
ขาดเลย
มีช่างพงนะครับนะมีช่างพงมีชายชาแนลนะฮะมีบ่าวนุนะฮะแล้วก็มีชิดปากแปรนะฮะ
เอาแล้ว
สี่หนุ่มสี่มุมนะฮะตอนนี้มีการเถียงกันแล้วนะฮะ
เอาแล้ว
ตัดตัวนี้ออกไปแล้วแล้วก็ทับ
เริ่มแล้วเริ่มเถียงกันแล้วตอนนี้
จะเสร็จไหมนะฮะ
มันยังสีแข็งเหล็กแข็ง
โอ้ยเนาะ
อ้าวนะฮะ
ลายแข็งแข็งหัวหนะ
ซ่อมจริงอาจจะแค่ยี่สิบนาทีนะฮะอีกหกสิบนาทีเถียงกันอยู่นะครับ
คือบ่งานแท้เฮ็ดงาน
โอ้ย
สี่ช่างสี่แบบสี่สไตล์แล้วกันอ่ะ
เดี๋ยวเครื่องตัดมาดู
ตอนนี้ช่างพงมาลุยเองเลยฮะ
ไม่บอกว่าจัดจัดเดี๋ยวรถนั่นน่ะ
มันว่าให้ตัดแรกมันบอกว่าให้ตัดอ๋อหมอมันง้อ
อืม
ไม่ต้องตัดถาบใส่รถ
อืม
อ่า ตอนนี้สี่ช่างฮะสี่ช่างฮะ
เออ นั่นละ
โอ้ยบ่พอ
สี่ช่างคนละคนละโรงเรียนนะครับผม
พี่เจนนี่
เจ้าวัดตรงกลางมัน
สมจิตสวัสดีค่ะน้องแอนนะ
พี่แอน
ฮะ
สี่ช่างแต่คนละโรงเรียน
กลางมันนั่นน่ะ
อ่า
จบคนละที่
ลงวนกับการซ่อมเก้าอี้นะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็
เอาเลยก็ได้หัวหน้า
ไม่ใช่
เอาเลยก็ได้
คือช่างซึ่งสี่นะจบคนละโรงเรียนกันมาครับผมอืม
อืมอ๋อเหรอใช่อ๋อความรู้ต่างกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จิ๋วนะสวัสดีค่ะ
คนละโรงเรียน
สวัสดีค่ะแม่แอนนะคะสวัสดีจ้า
อาจารย์คนละอาจารย์
แล้วก็
อืม
สวัสดีค่ะ
ทาบแล้วก็โอ้ยแข็ง
อืม
เออ มันยังแข็ง
อ้าว
เอาแล้วค่ะตอนนี้
นั่นสูตรโรงเรียนคนละสูตรหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
นี่
นะคะ
มองหน้ามองหน้าสร้างมันโดมันแข็ง
ไม่
แข็ง
มันแข็งแข็งมาแข็งก็สร้างมันดอกทางคนบอก
ก็ผมไม่หมดได้ความร่วมมือเบิ้งดอก
อืม
เออนะคะนะ
เอาตีออกมามันเสมอไหมวะนะแต่มันเสมอมันสิทาบได้ไหมครับว่า
ไม่เป็นไรอันอันนี้ช่างชิดฮะ ช่างชิด
มันได้มันได้เชื่อมได้อีกเด้
ช่างชิด ช่างพงช่างชัยช่างนุนะฮะตอนนี้นะครับ
มันได้มันได้ที่ หมองเชื่อมได้อีกเด้
อ่ะชิด FC บอกว่าชิดทำเลย
อืม
บอกว่าสั่งอย่างเดียวครับ
นั่น
โทรแม่เนาะ
อ้อยสวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ สวัสดีค่ะย่าสวัสดี
สวัสดีค่ะยายนี้
มันหลายบ่ยิดอ่ะ
ค่ะ
เว้ยโง่
ฮะ
มันศูนย์เอารถบ่เป็นหยัง
พี่ปทุมสวัสดีค่ะ
มันมีจักก้อนยิดอ่ะ
มันบินเด้
บอ
มันบ่ได้แตก
มันสะบัดนะน่ะ
มันบินมันบ่ได้แตก
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ
บ่แม่น
มัน
คะว่า
เป็นหยังมันบินยังวะ
หาขันบ่แน่นขันบ่แน่น
ระหว่างสี่
ขัน
ขันบ่แน่น
ช่างนะคะ
บ่แน่นไอ้บอมันมันบ่ได้ศูนย์
ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่
สะบัดก็ลูกมันสั่นตัวนี้บ่แม่นดินี่
ไม่ต้องเถียงกันเก่ง
แตกกันนี่เลย
เอา
ทั้งหมดจ้าพี่บัญญัติสวัสดี
จับใบไปยังวะนะ
คิม
ค่ะ
จับใบไปยัง
ล็อกเลย
ชิดใช้ปาก
FC บอกว่าให้พี่ชิดทำเพราะพี่ชิดชำนาญ
ก็จับใบ
เอ
ที่สุด
อ
นี่
ชิด
ใบมันแตกแล้วมันโป่งแล้ว
ทำ
บ่มันตัวนี้มันบินโดนตัวเล็กตัวนี้มัน
อ่าตอนนี้ก็
บอก
ตัว
FC ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลอดมันน่ะ
กดดันชิดแล้วฮะตอนนี้ชิดให้ชิดทำนะฮะ
แจ้งให้
อืม
อ่า อ่าชิดให้ชิดทำเนาะทุกคนเนาะ
แค่หัวเราะก็เสร็จแล้ว
จ้ะสวัสดีจ้าน้องแอนชิดคุมงานสิเออ
เออ
นะ
เออ
เห็นว่ามือเท้าสะเอวเลยนะ
เร็วเร็ว
เท้าเอวด้วยนะ ดูดิ FC ดูนะเท้าเอวด้วย
เอาสุด
อ๋อลุงมีภารกิจให้แอดชัยซ่อมเก้าอี้ค่ะ แต่ว่าเรามี
มันหลายโทษต่อกันนะ
หลายอยู่
สี่ช่างแต่ไม่รู้ว่าจะจะจะทำตามช่างคนไหนอะเพราะว่าเรียนคนละที่กันมา
จบมาจากสี่โรงเรียนนะสี่ช่าง
จบมาจากสี่โรงเรียนนะ
ใบมันแตกเลย
ชิดกำลังจะ
ใบมันนี่แล้ว
เอาร่ม
น่ะโอ้เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยบ่บัด
ไปตั้งแต่ใส่เนี่ย
พอก็ใส่แล้วเฮ็ดกันแล้ว อันนี้มันลูกผมจะใส่ไหม
โพแมนชิด
มันก็ยังแหลบว่ามันแตก
โฆษณานานนะโอ้ยขอบคุณมาก
นำบ้าน
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปก่อน
นะคะว่าจะเสร็จไหมนะ
มันก็ดีอย่างนี้แหละนะคะเพราะว่ามันเป็นเก้าอี้พลาสติกแล้วก็มัน
เป็นความน่ารักนะคะทุกคน
ขา
เกือบเนาะ
นะ
มีส่วนเป็นตัดเดี๋ยวมันตุ่มให้ตัวมาถือ
ดีค่ะ
เก้าอี้นี่มันเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลเหมือนอยู่ในบขสเนาะ
ช่างจะตีกันแล้วโอ้เขาตีกันรอบหนึ่งแล้ว
ที่ป้ายรถเมล์กรุงเทพก็แบบนี้แหละ
กางเกงอะไรอะชิดนุ่งกางเกงอะไรอะ
อืมมันทนพลาสติกรุ่นเก่ามันแข็งมาก
อะไร
กางเกงผู้ไทยครับ
กางเกง
เดี๋ยวนี้นะพอมันบางเวลานั่งมันหลังเงือบ
เออแมนมัน
ขอนุ่งกางเกงแบบนี้แล้วดูแบบ ดูแบบเหมือนอะไรคะทุกคน
คืออันมันถือได้โล่งหายใจได้พี่ซอยยังเรื่องกางเกงออกมา
ว่าทำมันจะได้โล่งโล่งสบาย ไม่ต้องเอะอัดอึดอัดและสั่น
มันจะติดเหลือง
แม่กนออ้วนอ้วนที่วันนี้สวัสดีค่ะรอลุงซ้อมที่ทำที่มาให้หนูดูค่ะ
จะสำเร็จนะฮะก่อนลุงกลับมาหรือไม่นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ลุงบอกว่าให้แล้วเสร็จก่อนลุงกลับมานะฮะมาลุ้นกันนะฮะมาลุ้นกันนะฮะ
นะ
ยาชีสวัสดีค่ะ
เอาเสื่องๆนะ
เอาเสื่องๆแล้ว
เหมือนมากค่ะหยอกหยอกคุณย่าที่คุณย่าน้ำใสสวัสดีค่ะพี่สาพี่ดีนะคะ
คลิปได้หนึ่งแปดแปดนาทีแล้วเนาะลงคลิปก่อนนะคะคลิปนี้เนาะแล้วก็รอไลฟ์ให้ได้หนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
รอสายดันนะคะสายดันดันอยู่เนาะ
พี่นภสอนสวัสดีค่ะ
เอาเลยจังไหน
แอนคนสวยค่ะ
สายดันดันเลยดันดันจบก่อนนะคะถึงจะลงไลฟ์นะคะรอสายดันอยู่นะจ๊ะ
ที่เขาจะเอาไปเป็นมากกว่า
บ้านลุงก็ยังมีที่อะไรที่ยังไม่เสร็จ
อาจจะก่อนต้องไปถ้าว่าแม่
ยังมีต่อเติมอีกเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นของบางอย่างยังไม่ได้ลงตัวเนาะนะคะก็ตอนนี้มีอะไรก็วางไปก่อนนะคะ
ลงมารู้ว่าอาจจะก่อนก็นั่นรถ
เชื่อมเชื่อมเลยเชื่อมเลย
โว้ยมันเหล็กเหล็กอันนี้มันบาง
เฟืองของบานให้นี่ครบลงเลย
นะคะ FC ด้วย สวัสดีค่ะพี่บีมกดให้แล้วนะคะขอบคุณ
อย่าไปไหน
ค่ะคนเทพออกมาแล้วค่ะพี่แอนนะคะ
ไปให้นิกกี้
สวัสดีค่ะ
บอกว่า
พี่ไพวันสวัสดีค่ะ
กำมันใน
กดไลค์ให้แล้วนะคะแอนริโทเมื่อคืนกลับรถเขาหรือเปล่าคะแอนกลับรถเบนซ์ค่ะเบนซ์ของอ่าด็อกเตอร์ค่ะนะคะแอนมีแฟน
อะไปดูนิกกี้มีเมนูอะไร เมนูของพี่นิกกี้เหรอ แล้วพี่นิกกี้อยู่ไหนอะ
เขามันเขามันเป็น
แม่บ้านบ่าวหอมนิกกี้อยู่ไหน
มันมัน
เอาไปเทไว้โลดเอาไปเท
นอนอยู่ใต้ถุน
อะคือต่อ
เอาไปเทไว้โลด
โอ้ยวัน
มึงนะมึงนะมึงนะ
อืม
ตีเลยเนี่ย
อืม อืม
ไหนอะ
ห้องใส่หมอหนึ่งโลด
นิกกี้
โอ้ย
ฉันอยู่นี่
ครับวางวางนู่นแหละวางนู่นแหละเดี๋ยวเขาก็ไปเองใช่นี่วางตรงนู้นแหละ
โอ้ยนี่นะ
อืม
ห้องไงมหนึ่งเอาว่าฉันเอาไปข้างมอห้อง ห้องเอาควันนิกกี้
โอ้ยายฮันนี่จะไปซื้อพริกทำไมดูพริกข้างบ้านลุงจิมน่ะเต็มไปหมด
ได้เพิ่นติดกล้องไว้แล้ว
เอาเหรอ มีกล้องวงจรปิด
ขโมยไม่ได้นะของบ้านนี้นะห้ามเลยนะ
โอ้
นับไว้อยู่แต่ละวัน
นับลูกไปด้วยเหรอ
นับลูกไว้ด้วยแต่ก็ไม่เหลือนะ
โอ้ดูนะฮะ พริกข้างบ้านลุงจิมนะฮะ ประมาณ 200 ลูก 200 เมตรอยู่นะฮะ ตอนนี้นะฮะ แต่มีกล้องนะฮะ มีกล้องนะฮะ บ้านลุงจิมมีกล้องนะครับ เขามีกล้องเขามีกล้อง
ผู้ใดรักผักเจ้าได้ยินข่าวว่ารักผักเจ้าถึงรักบอกนี่เมผักนี่เมเนี่ยผักสองต้น
มันเหี่ยว
ใบมันหายไปไหนลุงกิม
มันเหี่ยว
ฟินิกหายไปไหนเดี๋ยวไปแอบดูก่อนสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดู EP 2อะความคืบหน้าในการสร้างเก้าอี้นะฮะ ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก่อนลุงพลกลับมานะฮะ